EP ที่6นะครับ EP ที่6คลิปที่6นะครับเรามาแลกกันตอนเนื่องแล้วนะครับ
ไม่ตายอันใดเอา อะไรขึ้นข้างบนนี้ตา ใหญ่ไปเลยแล้ว เอาได้
ถ้าหมดไปไม่ทำต่อเนื่องนะครับ หนุ่ยทำมันนี่นี่
นี่ราคาจุดนะ
ใช่แล้วล่ะ
ได้ไหม ดำเราก้าวกลางได้นะจนกัน สัก 50,000
50,000
กันสัก 30
30 600,000 700,000 ครับ
ช่วยบอกว่าวะ
600,000
ฮะ เอาแต่ที่มันกูตื้อเองนี่มันไม่ใช่ปัญหาคือจน50,000เมื่อ30มันคือมันได้จนไม่ใช่ปัญหา ปลานี่ว่าตัวเป็นซื้อมั้ง คือมันยึดไปด้านเราคือผมไม่เป็นการในนี้มันยึดไปด้านคือมันได้เลยกัน
นี่เนี่ยครับ
50,000
เนี่ยแล้วมา เนี่ยแล้วมา
ตอนนี้ค่อนข้างจะเคร่งเครียดครับเริ่มตกลงกันแล้ว ชนกัน50,000เบอร์กันกลาง30เท่ากับ700,000นะครับ ชน700,000เพื่อเป็นคู่เอกพิเศษคู่หนึ่งทีเดียวครับ อยู่ใน EP ที่6นะครับ EP ที่6คู่นี้เป็นน้ำเป็นเนื้อกันมาเลยนะครับ กินตามเบิ้ลครับกินตามเบิ้ลครับ ครับน้องตุ๊ดนะครับน้องตุ๊ดเขียนสัญญาแล้วตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราคอยแลกชื่อจริงนามสกุลจริงวัว ครับ ในการเทียบวัวเคียงวัวประกอบคู่วัวนะครับ เปรียบวัวนะครับ หลังจากของต้องไหว้ตกลงเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมี หนังสือสัญญานะครับ ว่ากันตามสัญญานะครับมาลงนามก็ถือว่าโอเคแล้ว ตอนนี้ กำลังจะ ร่างหนังสือในสัญญานะครับ
นะครับวันที่นะครับ11 12 13นะครับ 2566นะครับ มกราคม2566 11 12 13นะครับ
11 12 13นะครับวันชนกับ11 12 13มกราคม2566กับตอนรับปีใหม่ตอนรับศักราชใหม่ คนเขียนก็อยู่ล่อลายมือกันด้วยนะครับ
มีของเล่นมา
ครับ กลับไปตุ่มตามนะครับดุกดางเลี่ยมบยักเพชรเมืองดาบเรื่อยตุ่มตามกับเข้าไหนลาติด กับอีกตัวไคโคเพชรอันดามันกระบี่นะครับ คู่นี้สัญญากันว่าวัดเข้าตีคอกนะวัดเข้าตีคอกนะครับ ยังเป็นความลับหรือเรียบร้อย ครับ โนดเลี่ยมอัจฉริยะเพชร
จอจัน
โนดเลี่ยมเพชรอัจฉริยะนะครับ วงเล็บไว้ดอกจิกนะครับ
จำไม่ได้แล้วไอ้นาเรานะ
วัวกระบี่นั้นวงเล็บว่าตุ่มตาม วัวกระบี่วงเล็บว่าตุ่มตามนะครับส่วนไอ้ดอกจิกกับ อีกตัวกับไอ้ดอกจิก
ประตูเดียว
ขายโคนาปีกับขายโคนาปี นี่ครับนาปียืนอยู่นะครับ ปาปหัวนะ จับ EP 6นะครับจับ EP 6พบกันไหมใน EP ที่7ครับเรามีกันไล่ตอนไล่กันครับไม่สับสนอะไรครับไล่กันไล่
ต่อไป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 